เนี่ยเรือกำลังวอร์มท่านผู้ชม สุดยอดเลย ตอนนี้พี่น้องชาวเรือกำลัง ช่วยกันนำเรือลงสู่ สนามท่านผู้ชมเพื่อที่จะ ทำการลงแข่งในช่วงเช้าต่อไป น็อตจะโอเค น็อตกำลังนำทีมเรือเทพเนรมิต ครับกำลังนำพี่ๆฝีพายช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันอย่างคึกคักทีเดียว ร่วมแรงร่วมใจกัน พี่น้องนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้สุดยอดน่ารักจริงๆร่วมด้วยช่วยกันดีเหลือเกิน ทีมฝีพายตอนลงสนามก็แข่งจะเป็นจะเอาตายแต่พอมีกิจกรรมช่วยเหลือกันก็จะร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเห็นภาพความประทับใจให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เนี่ยพี่น้องชาวเรือก็จะร่วมด้วยช่วยกันอย่างสุดประทับใจจริงๆนะครับ นี่แหละเนาะพี่น้องชาวเรือเราพี่น็อตเนาะ เราจะช่วยกันแบบนี้กิจกรรมใดๆในสนามแข่งขันเป็นเอาตายเนาะ
ใช่ครับ
พอเสร็จกิจกรรมก็รักกันช่วยกัน
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเนาะ ประเพณีใช่ไหม พี่น้องชาวเรือก็จะร่วมด้วยช่วยกัน น่ารักสุดๆเลยท่านผู้ชมหาภาพบรรยากาศแบบนี้ ไม่ใช่จะได้ดูได้ง่ายๆนะครับเป็นภาพประทับใจ อย่างสุดซึ้งจริงๆดูสิประทับใจน้องรุ่นจากรุ่นสู่จากพี่สู่รุ่นน้อง ก็จะมาดูแล สืบทอดจากพี่ๆไปนะครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ
เนี่ย เห็นไหมสุดยอดเลย
ในช่วงบ่าย
<laughs> เยี่ยม เนี่ยความประทับใจจากทีมงานเทพศักดิ์สิทธิ์เทพเนรมิตจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ช่วยทำเวลานะครับบรรจุฝีพายทั้ง
สุดยอดจริงๆเนี่ยเป็นภาพที่สุดน่ารักจริงๆ
30 นะครับ ผู้จัดการทีมดู
การนำเรือลง <coughs> สนาม
โปรแกรมการแข่งขันด้วยนะครับ
โอ้ดีจริงๆ ช่วยกันดีมากเลย เป็นภาพที่สวยงามนะครับยาม ช่วยกันคนละไม้คนละมือสุดท้ายเขานำเรือลงสู่สนามได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เรียบร้อยดี ส่วนฝั่งนี้เป็นนครเทวีท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศยามเช้าๆเป็นภาพที่ สีสันสวยสดงดงามจริงๆเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมบรรยากาศการแข่งขัน กันอย่างคึกคักทีเดียว ดูสิ สีสันนะครับ สุดยอดจริงๆ เนี่ยดูสิ
เป็นยังไงครับเทพศักดิ์สิทธิ์
กำลังเอาเรือลงฝีพายกำลังเตรียมพร้อม
สองนะครับร่องน้ำแดงกับเทพบัลลังก์ทอง
เนี่ยเห็นไหม
ร่องน้ำน้ำเงิน
ท้าวศรีสุนทรนางสาวชนทิชานะครับ
สามนะครับสุดที่ทองนาทีร่องน้ำแดงกับนครเทวีร่องน้ำน้ำเงิน
สุดยอดเลย
ที่สี่ชาร่องน้ำแดงกับสิงห์สงสัยร่องน้ำน้ำเงินนะครับ อ้าว เร็วๆครับเรือทุกลำครับบรรจุฝีพายนะครับเฉพาะ
เป็นบรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมดูแล้ว
เรือ40ครับเช้านี้เพราะท่านต้องแข่งสลับร่องน้ำกันอีกนะครับ ต่อมาครับนคร ทางแดงคู่ที่3ครับร่องน้ำน้ำเงินครับ
เออ เมื่อวานพายอันนี้แม่บอก
ด้านนี้จะเป็นนครเทวีท่านผู้ชม เป็นเรือนครเทวีนะครับกำลัง จะบรรจุฝีพายเข้าสู่สนามท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆฝากติดตามแล้วก็ร่วมเชียร์ร่วมลุ้นให้กำลังใจทีม นครเทวีด้วยนะครับ แต่ละลำแต่ละลำก็จะ เตรียมความพร้อมให้ทันต่อเวลายามเขาประกาศเรียกนะครับเพื่อจะได้ประหยัดเวลา ทำเวลาให้ทันถูกต้องนะครับไม่ดึงเวลายืดเยื้อ ให้ในการแข่งขันก็จะได้ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ สีสันขอบสนาม พามาชมบรรยากาศอย่างใกล้ชิดท่านผู้ชม
อาวุธ โอโค
สีสันยามเช้าๆดูสิ
มาเรียงครับเทพนรสิงห์101หงฟ้ามหาราช
ทีมฝีพายนครเทวี
ผู้จัดการทีมเรือแต่ละลำนะครับขอสิทธิบัตรนะครับเพื่อจะได้รู้นะครับว่า ตัวเอง มาแล้วความตัวใหม่เรา ชักจวบ หงฟ้ามหาราชรองน้ำน้ำเงินครับ คู่ที่สองเทพศักดิ์สิทธิ์รองน้ำแดง เทพบัลลังก์ทองรองน้ำน้ำเงินครับ
สัญญาณเรียกแล้วให้เรือเข้าสู่ต้นทุ่นท่านผู้ชม ครับตอนนี้เรือกำลังเตรียมให้พร้อมทุกๆลำเลย นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่2ของการแข่งขัน เรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับผม
เทพนรสิงห์ 101
เนี่ยดูสิ เรือวอร์ม เรือสวยๆเร็วมากท่านผู้ชม
มหาราชร่องน้ำน้ำเงิน เทพศักดิ์สิทธิ์ตกเรือได้หรือยังครับเทพศักดิ์สิทธิ์ ตัวมาดิ วันนี้ประหลัดจะลงมาตรวจจุดปล่อย
อีสานซิ่ง
นครเทวีครับ
นครเทวี
เทพศักดิ์สิทธิ์ ที่บรรจุฝีพายครับ เร็วๆครับ ทุกลำนะครับทุกลำจะเริ่มแข่งขัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพนรสิงห์101นะครับร่องน้ำมหาราชร่องน้ำน้ำเงิน เทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงเทพพลังทองร่องน้ำน้ำเงิน เทพทองนาทีนะครับ ร่องน้ำแดงนครเทวีร่องน้ำน้ำเงิน สาวสวยชนทิชาร่องน้ำแดงกับสิ่งสงสัยร่องน้ำน้ำเงินเตรียมให้พร้อมนะครับ
สีเสื้อสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม เป็นเรือนครเทวีท่านผู้ชม
ครับก็ยินดีต้อนรับท่านปลัดเทศบาลครับ ปลัดโอคน โลเทศบาลท่าน วันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรติมา
เนี่ยสีสันสนามแข่งเรือก็จะได้ชมบรรยากาศหลากหลาย
เยี่ยมชม จุดปล่อยนะครับ มาดูว่าเป็นยังไงครับ
อย่างหลายสิ่งที่ได้เห็นได้สัมผัสกัน
ปีนี้ปีแรกที่ท่านมาอยู่ท่าตูมนะครับ
ยามเช้าๆของสนามท่าตูมท่านผู้ชม ชมกันอย่างติดขอบสนามทีเดียวไม่ได้อยู่ไกลนะตอนนี้ฝนรู้สึกจะโปรยปลายลงมานะครับ
นะครับที่จะเริ่มแข่งขันช่วงเช้านะครับ
เหมือนฝนจะโปรยปลายลงมาแล้ว
พายนะครับ เชิญครับเรือ 40ฝีพายทุกลำครับ
โอ้โหวันนี้
ตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยไปอยู่ในมือผู้จัดการทีมครับทุกทีมแล้วนะครับ ช่วยทำเวลาด้วยครับ เทพนรสิงห์101เร็วๆครับเร็วๆ หงฟ้ามหาราช ขึ้นมาครับเร็วๆ เร็วๆนะครับเทพนรสิงห์101
ครับตอนนี้เรือกำลังไปแล้วครับ
เทพศักดิ์สิทธิ์ คู่ที่สองบรรจุฝีพายครับ ไม่ใช่ชูใบพายแล้วนั่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวจัดการหักค่าเรือผู้จัดการจริง ไหนผู้จัดการเจ๊กไปทอดกฐินอยู่ไหน ครับ วันนี้งานช้านะครับเมื่อวานเราเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ย เรือ40ฝีพายเนี่ยจะมีการสลับร่องน้ำนะครับท่านพายลงไปแล้วท่านก็ต้องขึ้นมาสลับร่องน้ำกับ คู่แข่งของท่านนะครับ เอาครับขอบคุณครับ เทพ
บรรจุฝีพายลงสู่
มาแล้วนะครับขับเรือเลยนะครับมา
ลำให้เต็มพร้อม
เทพนรสิงห์ 101ครับ
ขึ้น คู่ที่สองนะครับ
เทพบัลลังก์ทองอยู่ที่ไหนครับเทพบัลลังก์ทอง สิ่งสงสัยขึ้นมาเลยครับ
ฝนตกแล้วด้วยท่านผู้ชม เนี่ยดูสิเรือ บรรยากาศคึกคักน่าดู
เอาขึ้นมาครับนรสิงห์ครับ เร็วๆครับ ตอนนี้หงฟ้ามหาราช กับลำเรือจะเข้าเทียบทุ่นแล้วนะครับเราจับเวลาเลยนะครับ ท่านเป็นคู่ที่สองนะครับบัลลังก์ทองร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
พอดีเรา ไอเป็ดนะเป็ดก็มา
ครับอ้าวเทพนรสิงห์ ว่ายังไง เทพนรสิงห์101นะครับร่องน้ำแดง เอาเหมือนท่าน้ำนนท์ซ้ายทวนน้ำ ทวนน้ำ
อะไรพี่ไม่เกี่ยว ไม่ใช้ไม่ใช้
ท่านไปเลยซ้ายซ้าย ที่องค์ ใหญ่องค์ไล่นรสิงห์ ไหนครับ ไหนไปอยู่ตรงไหน
ไปแล้วท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์
เรือหงฟ้ามหาราชนะครับเข้าเทียบทุ่นแล้ว
บรรจุฝีพายนะครับ
อีก 5 นาที ถ้านรสิงห์101ไม่ขึ้นมา เราปรับแพ้เลยนะครับ คู่ที่สองตามมาเลยนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงเทพพลังทองร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ตอนนี้กำลังเช็คฝีพายให้ครบนะครับ
ผู้จัดการเรือดูสิทธิบัตรด้วยนะครับเพราะว่าท่านจะได้รู้ว่าท่านแข่งคู่ไหนนะครับช่วยกันนะครับ
รออีกคนหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชม ฝีพายของ เทพศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมกำลัง จะเตรียมเข้าแข่งขันในคู่ที่2ของวันที่2เช็คให้ความพร้อมท่านผู้ชม ท้าวศรีสุนทร
เทพนรสิงห์ท่านไม่ต้องขึ้นไปไกลนะครับ ขึ้นไปแล้ววนกลับมาเลยครับ ฟ้ามหาราชรอท่านแล้วครับ
ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้ว นี่ เทพสิทธิ์ไปแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ วนเรือมาเลย หงฟ้ามหาราชเข้าเทียบทุ่นแล้วนะ คู่ที่3นะครับสุครีบคลองนาทีร่องน้ำแดงกับนครเทวีร่องน้ำน้ำเงิน